ครีมเปรมสินีหลังหย่าอดีตสามีเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักแสดงสาวหน้าคม อย่างครีมเปรมสินีเพราะนอกจอเป็นถึงคุณหนูไฮโซและเมื่อก่อนก็มีผลงานทางหน้าจอทีวีออกมาให้ติดตามกันด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวใหญ่หลังออกมายอมรับว่าได้แยกทางกับสามีแล้วหลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่มานาน3 ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้สาวคิมจะต้องหย่าและกลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยงอมืองอเท้าเลยล่ะค่ะเพราะได้นำสูตรขนมโบราณของคุณย่ามาทำขายแบบออนไลน์ โดยใช้ชื่อร้านว่าขนมสมพร ซึ่งก็มีการปรับรูปโฉมของผลิตภัณฑ์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น จนทำให้ได้รับความนิยมมากขึ้นเลยล่ะค่ะ ซึ่งสาวคิมนั้นก็ลงมือทำเองและดูแลทุกขั้นตอนเลยด้วย เรียกได้ว่าแม้จะเป็นคุณหนูไฮโซ แต่ก็ลงมือทำขนมสูตรโบราณขายด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่สวยเก่งมาก เพราะว่าไม่เคยหมิ่นเงินน้อย และต่อยอดสิ่งที่ได้รับการสอนมาจากรุ่นคุณย่าด้วย เห็นสวยๆแบบนี้แต่นั่งหน้าเตาอบขนมทำขนมทนร้อนได้แบบไม่ห่วงสวย หรือห่วงมาดไฮโซเลยล่ะค่ะ